เกี่ยวเขาเบิ่งก่อน
อืม เกี่ยวเกี่ยวเข้าก็เป็นอันนี้เจอ
เออใช่ไหม
เกี่ยวทัด เต็มกำแล้วบ่นั่นนะ กำน้อยเอ็ดสิบห้ากำสิบหกกำบ่เด้อ
อันนั้นบ่เพิ่นแบดเข้ากะ
โอ้โหแพทย์เข้ามาขี้หลายก็รอเย็บจิบแจ๊บ
เออใช่ไหมมึงมึงเป็นว่ากูมึง มึงเป็นน้องมึงต้องเว้ากูจะเว้าแค่แน่กูเป็นเอ้ย
เออในเลยว่าโอน เออในเลยว่า
เอิ้นเจ้าเอิ้นคอยเพิ่นว่า
เออเจ้าเอิ้นคอย เอิ้นนิโม่ด้วยเอิ้นในเลย เอิ้นดุย
ลุงคอยมาพักไก่นะมัน เอ็ดต้ม กูพักกับอีหาดอีลุง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีตอนเช้ามื้อนี้กะ ตอนเช้ามื้อนี้ก็คือเก่า อยู่หายอยู่หน้าคือเก่าเมื่อคืนนี้นอนหน้าผู้เดียวทุกคนเลยเพราะว่าวันศีล เขาเมก็จะเพ่นเฮานอนบ้านเหมือนเฮานอนเผาเขาผู้เดียว เขาก็ยังหายนึงไปแล้ว เอาคือเก่าไปหายามโมงยามมองคือเก่า มื้อนี้กะ ยังบ่ได้เข้าป่า เข้าบ่ทันแล้วจะหน่อยเอางูควายออกอย่าไปหายามโมงยามมอง ตื่นมาแสงแดดทันวิทย์ปลายไม้จำทุกคนเลยปลาเหมาะลงแห้งแห้งเมื่อคืนนี้นะ เพราะว่าอากาศหนาว หนาวแห้งขนาดเลยเมื่อคืนนี้ ต้นมะเขือกำลังติด บ่ทันใหญ่จะ ปูผักจะอีก ป้าในผักหอมก็เตะขึ้นมาเลยดิ ในผักหอมแหละตัวนี้ ไปไปลุ้นน้ำเดียวทุกคนได้ว่ามันสิมานพี่เลยมันนี่ มานหนูพุกจิกโตไข่อยู่ สงสัยบ่ถือทุกคนเลย โอ้ลางนี่คือบ่เห็นโบงว่ะ โมงนิ้วนี่ ถือว่าบ่ถือจากล่างทุกคนเลย ปลาหูมันนะ ดอนนี่เก่งหมดเลย นะ บ่ถือ เมื่อวานนี้ได้ตัวหนึ่ง โมงหนูมื้อนี้บ่ถือเลย ปีนี้ ตักกูเข้าแล้วก้นเหม็นต่อทุกคนเลย นะมันต้นกะ รับบ่ใหญ่ปานใดปีนี้ พอดีก้น ไปเอางูควายออกบัดนี้ทุกคนเลย สวายเติมเลยแดดกะ ตะเวนขึ้นสูงก่อนจะไปดับยามมอง ฟ้าลงน้ำแต่เช้าบ่ได้มื้อนี้หนาวแห้งขนาดเลย ไปอยากมองต่อทุกคนเลยบัดนี้ ฟ้าลงน้ำแต่เช้าไว้แล้วมื้อนี้ ถือว่าเย็นเลย ยางอยู่เทิงยังเย็นเลยลงน้ำอีกโอ้ย โอ้ย โอ้ย เย็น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  ปลายังปลาซึมได้ปะนี่ได้พุ่น อ๋อตัวปลาซึมมันไงเลย ปลาดุกทุกคนเลย ปลาดุกก็ปลาซึมแล้ว โอ้ปลาดุกชองแล้ว นี่ ตอนนี้หมานอยู่เลยทุกคนเลยปลาเสริมปลาดุกโชกโต นี่น่าปลาดุกนะฮะปลา โชกโตเลย พยายามต่อนั่นนี่ก่อนอยู่พุ่นแล้ว ประมาณปะไดทุกคนได้ไหมนี่ได้ปลาสี่โต หนาวก็หนาวปลาลงน้ำแต่เช้าเลย ได้บหลายปานใดทุกคนได้มั้ยนี่ ได้ห้าโตปลาดุกสองโต ปลาขอตัวหนึ่งปลาเสริมตัวหนึ่งปลาเข่งอีกตัวหนึ่ง พอดีเป็นห้าโตหาดังพื้นดังไผ่ก่อน ต้มปลาก่อนทุกคนเลย ต้มปลาป่น คือเลยชุกเลยทุกคนเลยปรุงไว้ก่อน เขาจะเพ่นมาแต่บ้านยังป่น โอ้ย ได้พี่เริ่มมากิน
ไม่ได้เป็นเลยได้
ต้มหวานเด้
ต้มหวานกินเมื่อตะคืนนี่ ยังเลยเท่านี้กินมา
อีโม่บ่มาซอยนะ พี่โอนเด้
ผู้ไปเอาชีดาละ
แต่ไปสิดาชุกละ ขึ้นมาปั้นกี่ข้าว
ข้าวก็ยังไม่กินข้าว
เอาขึ้นมาโต๊ะนะ
ได้ไปเลย
มามือเดียวจะกินเป็ด
อยู่ห้องมามือเดียว
สามมื้อก็ต้มมากินเป็ดตัวหนึ่ง
โอ้โห ข้าวก็ไปเลย
ป่นไหมเพ่นป่นปลานะโม่
ไม่เห็นนะล่ะ
อันก่อนโม่กินแล้วว่าหวานนะมีกิน
กินละ
อิ่มแล้วเลยวะ
กินคืนนี้เขากินนะ
อ่าน ชอกเธอล่ะ
อีบ้ากินคืนนี้ถ้วยหนึ่ง
อืม เฮ้ยจะว่าจ้องกูนี่มันบอก
เอามา
มายังกินน้ำเมื่อลา
เยอะหมดละคืนนี่
เจ้าน่ะ
มึงอย่าชุดน้ำโบกมึงกูว่าโม่
ต้มหวานก่อนทุกคนนะ
โยมบ่งว่าอะไร
ป่นปลา
ไม่แล้วพวก
แตงโมมาซอยมาเลยกับ สมุกน้อยเพน มาซอยเกี่ยวข้าววะนี่นะ
เอาเงิน
มาเอาเงิน
จ้างแล้วละสิบพันหมด
สิบพัน
เงินก็เอาก่อนละ
โม
โอ้ยสิ
โอ้พ่อไปเด้อสิบพันมือหนึ่งเจ้า
สามสิบ
มือ
จักก็เข้า
มือหนึ่งสิบพัน
สามสิบ
มัดตะเลยบ่จ้างมัดตะเลยก็มันห้าร้อย
มัดห้าร้อยหีบเอาวันโอนเอ่ยมัดห้าร้อย
เออ มันห้าร้อยเอาบอก จ้างมาห้าร้อย
ห้าสิบ
มือเกลียว
ได้ป่ะ
ร้อยมัดโอน
ฮะบ่ร้อยมัน
อย่างนี้ได้โก้ยมัดใหญ่
นี่แม่นมันกำมือหือเลยมัดตีโกนชุมคุชุมคุนี่แหละ
ยักษ์
มันละพันก็จ้างนะ มันละพัน
มัดละห้าพันวันนี้โอน
เอาบอกมันละพัน
เสื้อละห้าร้อยวันนี้
มันละพัน
มันละสิ
เพ้อจ้างมันละสิบ
เจ็ดกับมัดหนึ่งเดี๋ยวโอน
อืม
เจ็ดกับมัดหนึ่งเจ็ดกับมัดหนึ่งน้อย
จามีโอนนี่เจอสิบสองกรัมมัดหนึ่ง
ก็ได้ก็ได้
โยเป็นไง มาห่อกับป่นปลาปั่นข้าวเช้าโลกเกี่ยวข้าว ขึ้นมาตอนเที่ยงพุละ มีพี่เลอกินมานี่ ต้มไข่ไก่เฮ้อ มุกกิน
ลาบไก่ ลาบไก่เอาลูก
ตัวใหญ่ๆแล้วเนาะลาบแล้วก็ต้ม
ไก่ปะไก่ไว้ขาย
โอ้ขายก็ไม่ได้ราคาต้มเฮากินนี่ดีกว่า
ขายเอาเงินให้เฮา
อืมเรียบร้อยโยนกินแล้วเปล่า
แม่โทรศัพท์กูนะ
ฮะ
เริ่ม
มีแต่เพชร
มันคิดดีฟมึงยังผ่านมา
ยังแบบว่า
มันเหมาะด้วย
อืม ลูกละเอาเว้นเข้ามา
ชงขยาวบิจนุงคันค่ายแล้วว่าเกี่ยวข้าว
บ้านเพิ่นบั่นเพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วกับเพิ่นเมื่อกับเพิ่นมีอาบน้ำอีไดนุ่งเสื้อตัวเก่านอน
น้ำก็มีอ่ะพี่
เอาไป
โอ
อ่าว่าเจิดเกี่ยวข้าวผู้เจ้าเด้
้ ย ปานนั้นเฮาเฮ็ดเนาะปสี่ปห้าก็ข้าวแล้วว่ะ น้ำมีอาบเจอ
นั่นจ้ะ
ชุก น้ำไม่อาบไปชุกลงน้ำพายพวกมันนี่เกี่ยวข้าวยา
ดำโหหาป่า
อืม
บ่ให้ยันอีก
ตีมึงไม่เด้อ
มามากินข้าว
มาก่อนนี่
กี่ข้าวยาลงเกี่ยวข้าวทุกคนเลย ฮะ ข้าวมีแต่หญ้า อ่าดอกมึงก็เอาแตะเข้าแล้วว่า จะดีบ่โอน
มีเป็นซ้อนแน่วันนี้ให้ลุงเกี่ยวเขาเบิ่งก่อน
อืม
ถ้ายืนเบิ่ง
เกี่ยวเกี่ยวข้าวก็เป็นนั่นนี่เชอะ
เออใช่ไหม
เกี่ยวทัด เต็มกำแล้วบ่นั่นนะ กำน้อยสิบห้ากำสิบหกกำบ่เด้อ
นั่นบ่เพิ่นแบดเข้ากะ
โอ้โหแพทย์เข้ามาขี้หลายก็รอเย็ดจิบแจ๊บ
แพทย์เอาบ่บ่
แพทย์เอากับแพทย์
แล้วแต่เยอะมัดดีเยอะแพทย์ก็แล้วแต่
เออมัดเอานั้นก็ได้มันถือง่ายนะ
บ่แล้วแต่เขามาเกี่ยวกับพี่
เกี่ยวเขาก็ทุกคนเลยหายนี่ล้มหายนี่ หายสุดท้ายแล้วหายนี่นะโอ้ หายใหญ่เด้อหดปูนโอ้ ทางนั้นก็หดปลาเหล่าผู้กงยางผู้ สาหายนี่แหละทุกคนเลยเข้าล้มหายนี่ พูดนะแยบหมดทรอนี่แหละล้มกะ ก็บหลายปันใด พวกเขาจะโอนเกี่ยวอยู่พูนแตงโมจะเพน จะโอนมาซอยมันนี่ก็แตงโม ไวเด้อโอนเด้อไวเด้อ อ๋อเกี่ยวข้าวล้มบ่ไปบ่มาอย่างทุกคนเลย ไวไว เบิ่งฮอดเชือกฮอดแล้วง่อยๆอยู่ผู้เขาจะโอนก็อยู่ผู้ ยังมีขึ้นอยู่ เอาเกี่ยวอีกจังน้อยทุกคนเลย เป็นแล้วโอนฮอนแดดแล้วเปล่า ฮอนแดดแล้วเปล่า โง่น้อยเวียนฮอนเด้ มาพี่พ่อ เออมาอาบพี่นะนี่นำ มาแม่ ขึ้นแล้วบ่นั่นนะ ขึ้นได้กินท่าเด้อ จับไก่ให้ตุ้มนั่น
ต้มน้ำโลกไก่
ต้มน้ำทาไป ตอนเช้านี่ก็ชอดหน้านึงพอดีทุกคนนะมันลมตอนนี้นะสาสา เขาจะโอนแล้วเฮ้อนึงพู เฮ้อบุได้ใหญ่เป็นได ขึ้นพักเทงก่อนตอนนี้กัน เขาจะโอนขึ้นเลยแหละ อืมชิได้ชุกมันจะโหยแล้ว ขึ้นได้ป่ะ นะนี่ มานี่กะนะฮะแดงๆอยู่พู ขึ้นได้บ่เด้ เนาะขึ้นของไม้เก่งก็แล้วนี่ ไปหาแลดเนอะ พิษเอาหลายๆเด้อมือเนอะ มื้อนี้มาต้มไก่ชูชะโอนกินต้มหรือลาบทุกคนเลย ไก่พูตัวหนึ่ง แตงโมกับชะโอนมาขอให้เกี่ยวข้าว
เออจะแม่มึงมึงเป็นว่ากูมึง
ไปนะ
มึงเป็นน้องมึงต้องเว้ากูจะเว้าแค่แน่กูเป็นเอ้ย
เอิ้นเลยว่าโอน เอิ้นเลยว่า
เอิญเจ้าเอิญคอยเป็นเว้า
เอิ้นเจ้าเอิ้นคอย เอิ้นนี่โม่ด้วยเอิ้นเลย เอิ้นด้วย เจ้าคือเฮ็ดสาก็เอ้ยโม่เลยว่ะ ไว้นั้นบ่
เดี๋ยวจะพาตรงนั้นจะ อีโม เมียน้องกู อีโมกันลิ้นตาย จริง เมียน้อง
มาลงคนไก่ต้มต้มมาบ่โม่
เขิน อืมตรงก็ได้โอ้ยตัวน้อยลีลุงเอาอีก
อันนั้นแหละหมดภูบนแม่ละนะ
ไก่กูพันตี
อืมพันมันน้อย
หมดภูหมดแม่ สงสารว่ะ
ต้มจำแจ้ว ไก่ก็ลงคนแล้วล่ะเฮ้ยเริ่มโม่ต้มโม่โม่
ต้มเอา
ต้มเนาะมันจะได้กินไว้เนาะ
อืม
อืมมาโคไก่ก่อนทุกคนเลย
มีแซ่บก็ไปกิน
อืม
อาโอนอันลูกของหมอคุณให้โอนนะเจอ
โกยจางอันนี้ไก่แซ่บๆเด้อลุง
มือมากินไก่บ่โม่มาบ่มือนะ
จากแล้วถ้าเบิ่งมื้อนี้วีไว <laughs> จางจางโอนกับมือละสิบพัน <laughs> มือละสิบพันโหลด
มือละสิบพัน ตอนนี้ไปหาบุญก็ได้ล่ะเงิน
หลายเติบแล้วหลายมือ สามมือกับสามสิบ
เพื่อทับ ลุงคอยกับพักไก่นะมัน เอ็ดต้ม กูยผักกับบีหาดอีลุงนะ
พา ทางหนู ชื่อหัวจะไข่นะ
เฮอมันยาข้าว
มะขามมะขามเชื่อ สองพักเลย ชื่อเรื่องโบเลย เกิดชื่อประมาณนี้ สองโบง
เจอลายเข้ม แมงโนเด้ เจอลายก็แซ่บหลาย
โน่เชื่อถุงหนึ่ง
<laughs>
ไปตู้เชื่อน้ำ อ้าวโคชุกก่อนยังมา เชื่อน้ำอีก
สุน้ำบ่
อืม เฮ็ดแจ่วตับมื้อนี้
เอ็ดแซ่บๆเด้อเฮาไม่เคยกิน
เคยกินแจ่วตับบ่
อืมไม่เคยกิน
จูบมือแล้วแหละ
โกยฟ้าถึงมือมันแซ่บ
อืม อีโอนจูบมือแล้วอีโอนกะ ฮะ จะได้มั้ย อ้าวจูบก็เชื่อน้ำ
เทาะใช่ไหม เพื่อเสือน้ำหน่อยก็ดอก พูดได้
หอยหมูขีดตำแจ่ว มื้อนี้เฮ็ดแจ่วตับ ต้มไก่โกคักเลย
ดูพักเลย
เบอร์พักก็มี คือโหพักนะโหพักก็มี เสื้อโหมะนาว เบิ่งหม้อต้มก็ฝนแล้วบ่ ไฟก็ถือว่าล่ม อืมเสื้อน้ำกินนี่ทันฟดอยู่ทุกคนนะ โอนมาตามคลิปบอกนี่โอน
น้องคอยตามมาคือ
บีเชื่อมาคิดบีเชื่อนั้นหรือเปล่า
ปิดเอาเสื้อรอดไม่ต้องปิด
ตำ
อ่า
เกอเดพี่เชื่อเปล่า
เสื้อเกิดจังนั้นค่ะเสื้อ เอ็กดมมือดิ
เจออีกเกอนั่น อืม ตับมันเห็ดเจียวก่อน สุกเลยตับมันจะ อืม นี่เจียวตามเขาก็เฮ็ดแล้วเลยทุกคนเลย
เสื้อโถยล้างมา
ตัวนี้ก็คือละสุกแล้ว ผู้นากระโตกผู้หาหลังถ้วยด้วยโอน เบิ่งด้วย
นะคะปง
อืม
แจ่ว แจ่วตับ เอามากระตุกอะ ปงหม้อก่อน อืม
หน้าบุกใหญ่นะตัก
อ่ะ
บิชิมเลยต้มนะกะชิมนูโม
ชิมบ่โอ้ย พอดีละ
บ่ได้ตัก
อืม ตักสองถ้วยบ่ลุง
อืม
ปลาแต่ตอนมาขาย
ตกมาโอน
ดื่มน้ำกระต้มละ
ปีมันเจอ เจอความแน่นอน น้ำมัน เว้นสูตร เอาไว้สูตรก็บวงเดียวเนาะ
เฮ้ยทิบข้าว พอแล้วยกมาทอด น่าติบข้าวมาโอน
อืมถึงบ่
เถิง โอนพวกอยู่สูงหนึ่ง ก่อน
นี่บ่
อืม
หือกินมันได้เลย
มาพี่โมพี่ เออบอลไปแปลนแจงพี่ นี่ นี่มาทุกคนต้มไก่มานี่ เรียบร้อยไปเลยโอนใช่ป่ะ แน่มืออื่นมาต้มมือกินดิตัวหนึ่งไม่หรอมือใด
จาก
เลิกว่าพี่จ้าอีโมได้มาบ่
ยังไม่ได้คำตอบ
มาอีมืออื่นพอดีแล้วมือสุดท้าย
มือ ไก่ผู
แป๊บนะทำนี่ไก่ละ
อืม
มันเจ็บบ่
อืม
เพ่นเพ่นไปกินไก่บ่กินปลา
เด็ดไก่
อืม เป็ดมันน่ะคือเพียนขี้เดชเนาะโอน มามาทุกคน
เด็ดไก่ทำเป็น
กินข้าวเทงน้ำเดียว ปลาตก เจียวตับอีกต้มไก่ แซ่บแล้วมันนี่เนาะโอน ต้มไก่ช้ำ คำใหญ่ๆโลดเลยอืม อืม อืม อืม
ไก่เนี่ย
อืมจริง
เดี๋ยวไก่ที่นั่นเล่า เพราะตอนจีนอยาก กูได้กินน่าจะกูไม่ได้กินแล้วกิน ข้าวหล่อใช่ปะ ไก่เลย
กินไปกินเหล้านะ
ง่ายกินไก่
ก้นไก่
กินก้นไก่
อืม ป้าเดียวว่าซีน ญาติเดียว เป็นตักเอามาเป็นก้นไก่
อืมน่ะตีมันมั้ง
มา
อืม
เมื่อมากินตีน โอ้ยมากินหูวะ ได้หูมันก็ไม่
อีมาก
แม่
อืม
แม่เยอะหนังเยอะ
มากินปีมัน
มือมักปีเลย
ฮะ
มือก็มักปี
ไม่
ไก่น้อยพอดีกิน อืมแซ่บ
ไปเดี๋ยวนะ
กลัวเจียวตับมาจูบมืออีโมอ่าน
ยังไม่จูบเลย
โทรเก่งมึงมง
ยังไม่เก่ง
อย่าลำลางมุ้ย ถ้วยกับบีล้างเลยโม่คุยมด
อืมว่าไง
ถือว่าแซ่บแห้ง อีโอนมันสลาได้โอนขานล้างถ้วยยากก้อนเลย ไปเชียวละ
มันจะแล้ว
อืม
อยู่ข้าวไปอ่ะ
ตอนนี้ก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มเลยทุกคนเลยมื้อนี้แตงโมกับสามุกเพิ่นมาซอยซอยเกี่ยวข้าว ก็สงใจขึ้นเลยแล้วเนาะมาอีกมื้ออื่นจะจะมาแล้วมื้ออื่นนะ
ก็ยังมาอีกแล้วนั้น
เออ มาต้มไก่ให้กินมื้อนี้ไก่เจียวตับโอ้
มือได้กินป่ะจ๊ะ
มื้อก็ต้มไก่อี
กุยไก่อีล่ะ
ลาบเป็ดบ่จ้ะ
อืมกินลาบเป็ด
อืมมากินลาบเป็ด อืมก็มาอีกมื้ออื่นกะ ตอนนี้ก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มเลยทุกคนเลยมื้อนี้ต้มไก่ชูกินขันมาอีกมื้ออื่นนะสิ
งูบางทีเขาเอาไปจักให้มาแล้ว
ต้มเป็ดได้กินมื้ออื่น นะตอนนี้เราก็ได้กินข้าว
ทักค่าเบิ้ง
สำหรับคลิปนี้ก็จะลงเพลงนี้คลิปหน้าพอได้ไหมขอบใจที่ติดตามนะครับชม